คนคะตอนนี้เราก็กำลังกินข้าวนะเดี๋ยวก็จะขึ้นไปจับแมงขาม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายตอนจับแมงขามนะคะ ขอกินข้าวก่อนนะ ทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หมู
ช่องเราชื่อแก้มหอมเกื้อกูล Family
ดูข่าวสอดหมองฮะ
Channel กินข้าวเสร็จแล้วไปจับแมงขามกันอ๋อ เดี๋ยวเราจะมาเราจับแมงขามนะคะแต่เราให้มันมืดก่อน อันนี้นะคะ
นี่นะคะเราก็จะมาแอบดูแมงสาบ ไม่เห็นมีสักตัวเลย เฮ้ยมี
มียัง
นี่แล้ว
แล้ว
ไหนอะ
มันอยู่ข้างในแต่มันยังน้อยอยู่อะ
ไหนวะยังมองไม่เห็นเลย
เขาต้องไขเงาต้นเนี่ย
ลองดูตัวนี้สิอ่ะ
นี่อย่าเขย่าดิ
นี่จะไปเคยไม่ออกมันเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้โห มาแล้วมาแล้ว
ไหนอะไหนอะ
เนี่ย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  อ้าวไปละ
ไหนวะ
เห็นมันก็แล้ว ค่ะแล้วก็เจอแล้ว
นี่ไง
นี่ก็มี
ไหน
อุ้ยแก้มหอม
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
ใจ
ขุดหลงกัน เอาเร็วเร็ว
เอาไปตามๆอ่ะไฟตามๆอ่ะบึ้ดมันอย่าได้ก็ลงมันหลุม
เอากวกเสนาบ
แม่ยังไม่ขามอ่ะ
ตัวอย่างกระโบหู